สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในช่วงการรีวิวรถครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้รีวิว The New Civic 2021 ครับพอเห็นรูปลักษณ์นี้แล้วเรารู้สึกแบบแก่ไปเลยว่ะเราใช้มาตั้งหลายเจนแล้วนะตั้งแต่ GG FB FD ใช้มาหมดแล้วยัน Dimension ครับอันนี้เป็น Honda Civic Gen 2021 นะฮะหรือ Gen ที่ 11 ครับเดินทางมาถึง Gen ที่ 11 แล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถขวัญใจวัยรุ่น 1 คันแน่นอนสำหรับส่วนตัวนะฮะประทับใจมากๆเลยว่ารถรุ่นนี้ออกแบบมาได้สวยมากเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว้าวแล้วได้ลองขับแล้วรู้สึกแบบสุดยอดเลยนะฮะจะให้ผมมานั่งรีวิวให้ฟังคงลึกไม่เท่ากับที่ปรึกษาทางการขายครับวันนี้เราเตรียมการนะฮะให้ที่ปรึกษาทางการขายมือฉมังเลยมาบอกข้อดีข้อเสียระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ครับและมีจุดเด่นอย่างไรนะฮะตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนเชิญที่ปรึกษาทางการขายครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับที่ปรึกษาทางการขายนะฮะบางเขนฮอนด้าคาร์ครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมหน่องอัคนิตเที่ยงจิตนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของบางเขนฮอนด้าคาร์แล้วก็เป็นครูฝึกประจำโชว์รูมด้วยครับผม
ใครหลายๆคนนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะคนนี้แหละที่หลอกเอาตังค์ผมไป1คันนะฮะเป็น Honda City Turbo กลับไปย้อนคลิปดูได้ครับคนนี้ให้ข้อมูลละเอียดแบบชัดเจนมากๆนะฮะผมต้องยอมซื้อรถกับเขาเลยครับวันนี้เลยดึงตัวคุณหน่องขึ้นมาเพื่อจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถ
ครับ ครับผม
The New Honda Civic 2021 ครับ
ได้เลยครับ อันนี้เป็น Civic รุ่นใหม่ ถามว่าแตกต่างอะไรจากเดิมต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนหมด เปลี่ยนหมดทุกสัดส่วนเลย ก็คือแม้แต่ยันเครื่องยนต์เลย หลักๆ อย่างนี้เราก็มาดูกันว่ากระจังหน้าอย่างเงี้ยครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น 3 ส่วน อันนี้เราก็จะเป็นชิ้นเดียวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ไฟหน้า Full LED เหมือนเดิมแต่ทรงใหม่
ทรงใหม่หมด
ใช่ครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ทรงจะเอาตรงๆก็คล้ายๆรุ่นพี่หน่อยก็คือ Accord นั่นเองนะครับ
เหมือน Accord เหมือน Accord
ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED หลอดกลมแบบนี้ดีไซน์ใหม่กันชนหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนหมดเลย เพราะว่าหลอดเดิมจะเป็น LED ก็จริง แต่ว่าโคมเนี่ยจะเป็นโคมสะท้อนอย่างเดียวแต่นี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นหลอดที่เหมือนจะเป็นโปรเจคเตอร์
ครับ
แต่ข้างในเป็น LED ความสว่างหรือความกว้างก็จะดีกว่าเดิมวงล้อ
เดี๋ยวงี้ฮะก่อนอื่นคุณหน่องผมอยากรู้นิดนึงว่า
ครับผม
รุ่นที่แล้วเรียก FC FK รุ่นนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ครับ FE ครับผม
FE นะฮะ
FE นะครับ
แล้วมันมีเครื่องแบบรุ่นเก่าไหม1,800 1,500ครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้นะครับจะเหลืออยู่แค่ 1,500 cc เทอร์โบ ใน 3 เกรดรุ่นก็จะมี
ครับ
EL EL Plus แล้วก็ RS ซึ่งที่จอดตรงนี้จะเป็น RS
ราคาประมาณเท่าไหร่เพราะว่าวันที่เราถ่ายนี่อยู่ยังไม่ได้เปิดตัวเรื่องราคานะฮะคาดการณ์หน่อยได้ไหม
เอาทั้ง 3 รุ่นเลย
ใช่
ถ้าทั้ง 3 รุ่นผมคาดการณ์ส่วนตัว
ครับ
รุ่น EL น่าจะอยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆ
ครับ
นะครับ รุ่น EL Plus น่าจะอยู่ 1 ล้านต้นๆ ถึงล้านเกือบล้านหนึ่งส่วน RS น่าจะอยู่ประมาณล้านสองกับ 80,000 แล้วกัน
ครับอันนี้คือการคาดเดาราคาโดยประมาณครับ
ใช่ครับ
ราคาจะออกตอนที่คลิปนี่แหละ on air พอดีแหละ
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าทุกคนยังไม่มีใครรู้ผมยังตื่นเต้นมากเลย
ครับ
เฮ้ยมันออกรถใหม่แล้วเหรอวะ
มาแบบเงียบๆครับ
นะครับ gen นี้เป็น gen ที่ 11 แล้วนะฮะหลายๆคนที่ดูอยู่คงคิดว่าโอ้ยซีวิกมันมีมานานแล้วมีมานานจริงๆใจหายมากนี่
ใช่ครับ
gen ที่ 11 แล้วรู้อายุเลยว่าแก่ขนาดไหนแล้วให้น้องพาเดินชมรอบๆดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ผม ได้ครับได้ครับแล้วด้านข้างครับก็จะมีล้อแม็กลายใหม่เป็นขอบ 17 นะครับ สีดำด้าน ถ้าปกติเนี่ยจะเป็นดำเงา
ใช่
ดำเงินดำลมดำนะครับ
แล้วก็จะมีโครเมียมบ้างมีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ถูกต้องนะครับ อันนี้จะเป็นดำด้านหมดเลย เพราะงั้นพอรถสีดำมันจะดำดูมาก ด้านข้างมี Honda Lane Watch อันนี้จะเหมือนรุ่นที่แล้ว แต่กระจกเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยน ปรับรูปทรงให้ดูเพรียวขึ้นนะครับ แล้วก็เสา A อันนี้นี่ใหม่เลย เสา A มีการปรับครับ ปรับถอยออกมาเนี่ยโดยประมาณ 30 เซนติเมตรเพื่ออะไรครับ เพื่อให้กระจกบังลมหน้าเนี่ยมีพื้นที่กว้างขึ้น แล้วก็มองเห็นสภาพอากาศหรือว่าพื้นถนนได้มากขึ้นครับผมอันนี้
คือง่ายๆทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น
ถูกต้องครับผม
นะครับ
อันนี้นี่คือไฮไลท์เลย
ครับ
ก้านปัดน้ำฝนไม่มีหัวฉีดน้ำฝนจากฝากระโปรงแล้วนะครับ
ครับ
จะมาฝังอยู่บนก้านปัดน้ำฝนเลยตรงนี้
โอ้โห
อันนี้นี่บอกเลยว่า
เป็นเทคโนโลยีใหม่
ยุโรปเลยเรียกว่ายุโรปเลย
ผมบอกเลยเป็น detail เล็กๆที่รถญี่ปุ่นเอามาใส่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าก้านปัดน้ำฝนเนี่ยจะเอาขึ้นมาปกติไม่ได้แล้ว อันนี้เราจะยกขึ้นมาเลยไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดฝากระโปรงหน้าเพราะอันนี้ครับก้านปัดน้ำฝนถูกเลื่อนลงไปข้างล่างเพื่อให้ทัศนวิสัยจากข้างในเนี่ยจะไม่เห็นก้านปัดน้ำฝนมาบดบังทัศนวิสัยเราเหมือนเดิมแล้วมันจะมีวิธีซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสอน
ครับ ในการขับขี่
ถ้าเกิดว่าใครออกรถกับทางบางเขนฮอนด้าคาร์เดี๋ยวเราจะมีแนะนำวิธีพิเศษอยู่แล้ว
เป็นไงแม่ง tie-in ตอนขายตอนรีวิวรถด้วยขายรถด้วยเป็นไง
ครับ
รู้หรือยังฮะว่าทำไมผมถึงซื้อกับคุณหน่องฮะไปต่อคันนี้เป็นรถรุ่นท็อปสุดใช่ไหม
เอาไปต่อครับ ท็อปสุดเลยครับ RS ครับผมมาต่อนะครับ
ครับผม
ถ้าสังเกตเนี่ยจะดำหมดเลย โดยปกติแล้วเราจะมีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับด้านบน
ครับ
ตอนนี้เราไม่มีแล้วเราดำหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำด้านหรือว่าดำเงาก็แล้วแต่ ทีนี้มาตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกนิดนึงครับ สังเกตว่าเส้นขอบประตูเนี่ยจะตรงมาเรียบมาตรงนี้เลยถ้าเป็นรุ่น
ครับ
FC หรือ FK เดิมนะครับ ถ้าไปสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ เพราะงั้นเนี่ยประตูหลังเนี่ยลดลงมาโดยประมาณเนี่ยรู้สึกจะ 25 มิลลิเมตรจะทำให้ทัศนวิสัยของคนนั่งหลังเนี่ยมากขึ้น
ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัดถูกต้องครับ
ถ้านั่ง FC FK จะรู้สึกอึดอัดเพราะว่ากระจกมันแคบลงครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ มาถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็จะมีดีไซน์ใหม่เรื่องของ ducktail
ผมชอบมากเลยอ่ะแต่ผมรู้ว่านะแจ่มไม่ชอบเพราะว่าจะไม่ได้ขายไอ้ชิ้นนี้ครับเพราะรถมันให้มาหมดแล้วนะแจ่มบอกผมไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
ขายไม่ได้ ใช่ครับ อันนี้เนี่ยก็จะ ติดมาให้กับรุ่น RS ถ้ารุ่น EL กับ EL Plus ก็จะต้องติดตั้งเพิ่ม
ครับ
นะครับผมและปลายท่อคู่ด้านล่างครับดีไซน์ใหม่
ให้มันไปท่อคู่แล้วด้วย
ออกมาเหมือนมีปลอกท่ออยู่แล้วถ้าจำไปถึง
ครับ
FCFK จะไม่มี
ใช่
ต้องมาใส่เพิ่มเปลี่ยนท่อเพิ่มนะครับอันนี้ก็ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย
ครับ ในส่วนไฟท้ายสวยมากเลยนะออกแบบได้แบบสวยมาก
ใช่ครับไฟท้ายก็จะเป็น LED เกือบทั้งหมดจะเหลือแค่ไฟถอยที่ยังเป็นหลอดอยู่แล้วก็มาถึงตรงนี้อันนี้เนี่ยที่คนใช้ FC ทุกคนจะมีปัญหากันมากเปิดฝาท้ายปุ๊บไม่เด้งขึ้น
ครับ เออใช่ใช่ผมใช้อยู่
แต่คันนี้ครับเห็นไหมครับเปิดเลยเองอัตโนมัติไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่ามีระบบโช้ค
ครับ
ด้านล่างเพื่อดันขึ้นให้
มีความ smooth มากกว่าตัว FCFK ผมใช้อยู่รถคุณแม่ผมใช้อยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ครับเวลาปิดก็ง่ายๆครับไม่ได้แข็งไม่ได้ ยากขนาดนั้นปิดลงไปตรงๆง่ายๆแค่นี้เอง
ผมเคยใช้ Civic FC ครับใส่ฝาคาร์บอนครับเปิดมาว่าดิดหน้าแทบหักครับหน้าแทบแตกครับ
นะครับ
ในส่วนของภายในดีกว่าผมอยากดูภายในแล้วผมชอบรุ่นนี้มากภายในแม่งสวยมากให้คุณหน่องรีวิวดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับเชิญเลย ภายในเนี่ยเอาจริงๆคือพูดแบบนี้ก็พูดไม่หมด
ครับ
มันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านข้างตรงนี้นะครับดีไซน์ที่เปิดประตูใหม่ปกติมันจะเป็นก้านอยู่ด้านล่าง
ครับ
นะครับหรือแผงประตูใหม่ที่เอียงขึ้นเพื่อให้รับกับความสปอร์ตต่างๆและตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีมากกว่านั้นคือมี ambient light ด้วยบอกเลยว่า
สุด
ไม่น่าจะมีท่านไหนบอกแล้วนะครับก็คือมี
ๆครับ
ambient light ไฟส่องเท้ามีติดรถมาเลยในรุ่น RS ทั้งหมด
ครับ
นะครับแผงรังผึ้งภายในที่เราเห็นกันนี้ดีไซน์อันนี้
ผมโคตรชอบเลย
ถ้าพูดกันง่ายๆ
ชอบมาก
BM
ใช่ครับเหมือนแบรนด์ยุโรป
นะครับก็ <laughs> แล้วก็แผงหน้าปัดต่างๆนะครับดีไซน์ตอนนี้ข้างในมาตรวัดจะเป็นจอขนาด 10.2 นิ้ว มาตรวัดตอนนี้คือใหญ่มากจะเป็นดิจิตอลทั้งหมด
ครับ
แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเข็ม หรือว่าจะตั้งให้เป็นเหมือนกับพวกซุปเปอร์คาร์ก็คือเป็นเลเวลขึ้นเป็นแท่งขึ้นนะครับ
ครับ เป็นกราฟเป็นแท่ง
คือสุดยอดมากแล้วข้างในคือระบบควบคุมความปลอดภัย Honda Sensing ก็ครบตอนนี้เพิ่มเป็น
ผมหมด
6 ระบบแล้วด้วย จากแต่ก่อนมี 4 อัพเป็น 5 ตอนนี้เป็น 6 นะครับ ก็จะมีช่วยเบรก ป้องกันรถออกนอกเลน ดึงรถกลับเข้ามาในเลน หรือแปรผันตามรถคันข้างหน้า Cruise Control เปิดไฟสูงอัตโนมัติ AHB และอันสุดท้ายที่มาใหม่ LCD LCDN เราไม่ผิดนะครับ
ครับ
Leader ตามรถคันข้างหน้าถ้าคันข้างหน้าเลื่อนออกไป
ครับ
เขาจะเตือนเราว่ารถคันข้างหน้าเลื่อนออกแล้ว สมมุติพี่แชมป์ขับรถไปครับ แล้วกดมือถืออยู่ ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาดู รถคันข้างหน้าเลื่อนออกไปแล้ว เขาจะเตือนให้เราว่าไปแล้วนะ เราต้องไปแล้ว
โอ้โหมีความฉลาดมากขึ้นเดิมกว่าเดิมเยอะมาก
เราจะได้ ไม่โดนรถคันข้างหลังบีบแตรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีเรื่องกันตามข่าวนะครับ
ใช่ สิ่งที่ผมชอบรถ Honda อยู่แล้วนะฮะคือ 1 ขับขี่ดี 2 ซื้อง่ายขายคล่อง 3 นะฮะมันมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ Honda ผมใช้มาตลอดครับ ทั้งครอบครัวใช้มาตลอด สิ่งที่ผมรู้สึกได้กับรถเจ้า FE คันนี้นะ ตัวแดชบอร์ดด้านหน้าสวยเบาะอยากให้ดูเบาะเบาะแม่งสวยมาก เบาะเป็น two-tone มีเป็นผ้ากับหนังและเดินด้ายแดงทรงสปอร์ต
ใช่ครับ สปอร์ตมากๆครับ อันนี้คือถุงลมนิรภัยก็ครบคัน 6 ลูกด้วย ในเบาะก็มี
ครับ
นะครับผมระบบความปลอดภัยต่างๆมีเยอะมาก แล้วถ้าพี่แชมป์สังเกตเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย ข้างในเนี่ยจะมีคันโยกที่ปรับโหมด อันนั้นเนี่ยถ้าผมรู้สึกนะครับ เป็นการยกปุ่มเนี้ย key เนี้ยมาจาก Civic FK8 หรือ Type R เพราะว่า Civic รุ่นก่อนอันนี้ไม่มีเลยยกเว้น
ครับ
FK8 และอันนี้เอามาไว้ปรับให้ใช้โหมดสปอร์ต โหมดธรรมดาหรือโหมด Econ ถ้าเป็นปกติเราจะมีปุ่มกดกัน
ใช่ครับ
อันนี้เอาไว้ให้เลื่อนเหมือนสปอร์ตเลย
ผมบอกเลยว่าเขาอัปเดตแล้วก็ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้นดูเกินราคาแล้วว่าเดี๋ยวนี้เอารถญี่ปุ่นนะแบรนด์
ครับ
Honda หรือแบรนด์หลายๆแบรนด์นะเขาปรับตัวกันมากขึ้นมากนะฮะอย่าง Civic คันนี้ผมเจอแว็บแรกผมชอบมากในเรื่องของภายในภายนอกเหมือนกับรุ่นพี่ย่อส่วน
ใช่ครับ
ก็ผมชอบในส่วนของด้านท้ายด้านหน้าปกติแต่พอมาด้านในอ่ะมันมีความสปอร์ตมีความ luxury มีความทันสมัยคือแม่งให้มาครบหมดเลยครับส่วนออปชั่นต่างๆผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราขับจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่คันนี้คำนึงถึงความจำเป็นในการใช้เรื่องออปชั่นนะครับอย่างที่จะบอกว่าออปชั่นใหม่อ่ะรถข้างหน้าเลื่อนยังแจ้งเตือนเรา
ใช่ครับผม
นะฮะสำหรับรถเจ้า Civic รุ่นใหม่เนี่ยครับมีสิ่งไหนที่แปลกกว่ารุ่นเก่าครับ
พิเศษสุดๆเลยผมยกมาให้2ข้ออันดับแรกเลยนะครับคือคีย์การ์ดกุญแจครับกุญแจของรุ่น RS จะเป็นทรงแบบคีย์การ์ดเลยจะคล้ายๆกับรถยุโรปรถไฟฟ้าบางคันนะครับไม่จำเป็นจะต้องพกเป็นกุญแจแล้วตอนนี้เป็นคีย์การ์ดใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ไปได้และ2นี่คือที่สุดของที่สุดก็คือมี
ครับ ครับ
Service Manual นะครับอยู่ในจอวิทยุขนาด9นิ้วนี้อันนี้คือถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้รถไปไม่รู้ว่าสัญลักษณ์นี้ขึ้นเตือนคืออะไรกดเข้าไปใน
คืออะไร
book manual ในจอได้เลยซึ่งอันนี้จะมาในรุ่น RS EL และ EL Plus จะไม่มี
ยังไม่มีเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Honda Civic ตัวใหม่มีเท่านั้นนะฮะและเป็นรุ่น
ใช่
RS เท่านั้นผมมองว่าการพัฒนาของเขาเนี่ยโหไปไกลมากนะฮะอ่ะผมถามคุณหน่องหน่อยเป็นที่ปรึกษาทางการขายทำไมผมต้องซื้อ
ใช่ครับ
Honda รุ่นนี้คันนี้โฉมนี้
ถามว่าทำไมต้องซื้อทุกอย่างใหม่และดีผมว่าถ้าราคาออกมาจะรู้สึกว่ามันประหยัดทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีเพราะถ้ารถไซส์นี้กับ CC ที่เยอะกว่านี้ภาษีเราจะจ่ายเยอะขึ้นแล้วก็เรื่องของราคากับอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนี้มันค่อนข้างจะรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและประหยัดมากถ้าพี่แชมป์ได้ลองขับก็จะรู้ว่าทำไมต้องซื้อ
ครับ นั่นมัน tie-in อีกแล้วอ่ะเป็นไงเพราะมันขับแล้วมันรู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะในส่วนของคุณหน่องนะฮะ
ครับ
ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าในส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันคุ้มราคาอย่างหนึ่งถ้าวันนี้คุณซื้อรถที่ในเลนส์ใกล้ๆกันแล้วอยากได้มีความสปอร์ตเอาไปแล้วต่อยอดได้ในเรื่องการตกแต่งแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องขับขี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดเลยในแบรนด์ Honda ขับขี่ดีอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญครับคุณได้เทคโนโลยีใหม่ๆในการที่คุณจะจ่ายเงินในราคาประมาณนี้แต่คุณได้เทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดรูปโฉมที่ล่าสุดทั้งหมดเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับแต่ตอนนี้เราต้องไปลุ้นก่อนว่าราคาออกมาจะเป็นอย่างไรนะฮะอันที่สำคัญแม้แต่รุ่นถูกนะยังได้เครื่อง 1,500 เทอร์โบเลย
ใช่ครับถูกต้อง
มันเจ๋งตรงนี้ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คู่แข่งต้องหนาวเลยพอออกมาเนี่ยเดี๋ยวนะแจ่มก็รวยแล้วเนี่ยตอนนี้ได้ออกมาได้ใส่ชุดแต่งอีกนะครับ
อันนี้กระซิบให้ว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นเบาะผ้าด้วย
โอ้โห
สมมติพี่แชมป์จะเอาไปแต่งอยู่แล้วเปลี่ยนเบาะอยู่แล้วคุ้มค่าเลยครับ
ใช่ครับจริงๆเขาเล็งเห็นว่าการที่ใช้รถยนต์ของ Honda เนี่ยมันมีความสนุกอย่างหนึ่งฮะได้ตกแต่งนะครับ
ครับ
นี่มาแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เป็นยุคทองเขาแล้ว Civic ออกแล้วตอนนี้ก็จะมีรายได้เดือนละ 3-4 ล้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปลองขับดูว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถของ Honda Civic ครับคุณหน่อง คุณหน่องรู้สึกยังไงบ้างขึ้นมานั่งแล้ว
ครับผม
แตกต่างกับเดิมเยอะไหมจากคนที่แบบสัมผัสอยู่แล้วครับ
แตกต่างเยอะเลยครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นอันเดิมๆเนี่ยมองไปแดชบอร์ดมันก็จะไม่ดูเป็นยุโรปขนาดนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ดีไซน์ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ผมเองเนี่ยขายาวมากๆเนี่ยปกติไม่ใช่คนนั่งจะเป็นคนขับนะครับ แต่พอมานั่งเนี่ยก็สบายครับสบายมาก ขาผมเนี่ยผมสูง 185 เนี่ยก็ยืดได้สุดเลยสบายไม่เคยติดขัดขนาดนี้นะฮะยืดได้ขนาดนี้นะครับ
โอ้ยมันมาดีเหมือนกันนะเนี่ย คือผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราทดสอบในที่ปิดนะ แล้วเรารู้สึกว่าการที่ กดเพื่อเพิ่มความเร็วเนี่ย มาได้ดีนะ ไม่ต้องไม่รอรอบนะ
อ่าฮะ
มาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
คือเครื่องยนต์เนี่ยเขาพัฒนามาให้เป็น
เนี่ย
VTC ทำงานร่วมกับ VTEC แล้วก็เทอร์โบอีกนะครับ ทั้งหมดเนี่ย3อย่างรวมกันมันจึงรีดแรงม้าออกมาได้ถึง 178 แรงม้า
โอ้โห
นะครับ
ของเดิมเท่าไหร่ครับ
175 ครับผมเอ้ยโทษทีครับ
ขึ้นมาอีก
173 5 ตัว
5 แรงม้านะครับแต่เดี๋ยวไป
ใช่ครับ
AZC น่าจะขึ้นอีกหลายๆแรงม้านะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นี่อยากให้ดูนี่
อ่าไปติดแล้ว
โคตรเจ๋งอ่ะ
ไฟติดแล้ว
โคตรเจ๋งอ่ะ
อ่า
แดชบอร์ดต่างๆนั่นสวยแบบสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ผมตั้งให้พี่แชมป์เป็นแบบที่ผมบอกว่าเป็นแท่งๆเป็นขึ้นลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะดูเป็นเข็มก็ได้ ก็ตั้งเป็นเข็มก็ได้
คือเอางี้ผมมาจอดในที่มืดแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าดีไซน์ต่างๆ รถมันทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะเราพูดก็ไม่เท่ากับการที่คุณจะมาดูรถจริงนะครับ ถ้าสมมติวันนี้ผมสนใจ Honda Civic รุ่นนี้
ครับผม
อยากได้แคมเปญดีๆ อยากได้ข้อมูลดีๆครับติดต่อน้องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์เลยครับ 0873343900 นะครับ ก็โทรมาติดต่อผมได้เลย อันนี้ก็เป็น add ไลน์ได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าแนะนำเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาในเพจ Facebook ของบางเขน Honda Car ได้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ หรือจะ Line แอดเข้ามาก็ได้นะครับผม
ครับผม
ก็ @bksc ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองขับในส่วนของ นะ ในส่วนของการขึ้นทางชันดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะแต่ผมมองว่าตอนที่เราขับกันเนี่ยตอนที่มันกระแทกหรือมันมีลูกระนาดเนี่ยนิ่มนะโช้คก็ทำมาได้ดีมากเลยนะ เนี่ย ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยมันใหม่ด้วยแหละ นะเดี๋ยวพูดก็หาว่าโม้อย่างนี้แต่มันขับดีจริงๆคือทัศนวิสัยรูปทรงรูปโฉมมันโฉบเฉี่ยวอ่ะดูขับแบบว่าไม่ต้องกะระยะอะไรมากมายนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าทัศนวิสัยเห็นภาพเห็นมากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่า ปัดน้ำฝนก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็เสา A เนี่ยได้ขยับเข้ามาทำให้กระจกเนี่ยมองได้เห็นได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาลอง test drive เต็มๆอีกสักทีนึงฮะเดี๋ยวจะรบกวนคุณหน่องนิดนึงว่าอยากลองระบบของตัว drive ว่า
อ๋อ
หมวดเป็นยังไงขับขี่เป็นยังไง
ครับผมได้เลยครับมีหลายโหมดให้ใช้
นะฮะก็ วันนี้ขอบคุณคุณหน่องมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลให้รายละเอียดเจ้ารถ
ครับ
Honda Civic 2021 หรือ FE Gen 11 คันนี้ครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับพี่แชมป์
ขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้ารถ All New Honda Civic รุ่นนี้นะฮะ วันนี้อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลเชิงลึกนะครับข้อแตกต่างระหว่างรุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่นะครับ ต้องขอบคุณบางเขน Honda Car นะฮะ ที่ให้เรามารีวิวแบบเจาะลึกเจ้า Honda The New Civic คันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ #FC300 นะฮะยังไงวันนี้ก่อนจากกันนิดนึงผมขอฝากคำถามไว้นิดนึงแล้วกันช่วยตอบคอมเมนต์หน่อยผมอยากรู้ครับว่าระหว่าง Honda FE คันนี้กับ FK และ FC คุณว่ารุ่นไหนสวยกว่ากันครับ อย่างน้อยผมจะได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่ชอบรุ่นไหนมากกว่ากันครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ